หมวดธรรม ปฐมธรรม การดำรงสมาธิจิตเมื่อถูกเบียดเบียนทางวาจา ภิกษุทั้งหลาย ทางแห่งถ้อยคำที่บุคคลอื่นจะพึงกล่าวหาเธอห้าอย่างเหล่านี้ มีอยู่คือ หนึ่ง กล่าวโดยการหรือโดยมิใช่การ สอง กล่าวโดยเรื่องจริงหรือโดยเรื่องไม่จริง สาม กล่าวโดยอ่อนหวานหรือโดยหยาบคาย สี่ กล่าวด้วยเรื่องมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ ห้า กล่าวด้วยเรื่องมีจิตเมตตาหรือมีโทสะในภายใน ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเขากล่าวอยู่อย่างนั้นในกรณีนั้นๆ เธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูล มีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีโทสะในภายในอยู่ จักมีจิตสหรคตด้วยเมตตา แผ่ไปยังบุคคลนั้นอยู่ และจักมีจิตสหรคตด้วยเมตตาอันเป็นจิตไพบูลย์ ใหญ่หลวงไม่มีประมาณ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แผ่ไปสู่โลกถึงที่สุดทุกทิศทาง มีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์ แล้วแลอยู่ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษถือเอาสีมาเป็นสีครั่งบ้าง สีเหลืองบ้าง สีเขียวบ้าง สีแดงบ้าง กล่าวอยู่ว่า เราจะเขียนรูปต่างๆในอากาศนี้ ทำให้มีรูปปรากฏอยู่ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร บุรุษนั้นจะเขียนรูปต่างๆในอากาศนี้ ทำให้มีรูปปรากฏอยู่ได้แลหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า เหตุใดเพราะเหตุไรเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพราะเหตุว่าอากาศนี้เป็นสิ่งที่มีรูปไม่ได้ แสดงออกซึ่งรูปไม่ได้ ในอากาศนั้นไม่เป็นการง่ายที่ใครๆจะเขียนรูป ทำให้มีรูปปรากฏอยู่ได้ รังแต่บุรุษนั้นจะเป็นผู้มีส่วนแห่งความลำบากคับแค้นเสียเปล่าพระเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ในบรรดาทางแห่งถ้อยคำสำหรับการกล่าวหาห้าประการนี้ เมื่อเขากล่าวหาเธอด้วยทางแห่งถ้อยคำประการใดประการหนึ่งอยู่ เธอพึงทำการสำเนียกในกรณีนั้น อย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูล มีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีโทสะในภายในอยู่ จักมีจิตสหรคตด้วยเมตตา แผ่ไปยังบุคคลนั้นอยู่ และจักมีจิตสหรคตด้วยเมตตาอันเป็นจิตไพบูลย์ ใหญ่หลวง ไม่มีประมาณ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แผ่ไปสู่โลกถึงที่สุดทุกทิศทาง มีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์แล้วแลอยู่ดังนี้ คือมีจิตเหมือนอากาศอันใครๆจะเขียนเป็นรูปปรากฏไม่ได้ ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย เธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้แล นอกจากนี้ยังทรงอุปมาเปรียบกับบุรุษถือเอาจอบ และกระโทมาขุดแผ่นดิน หวังจะไม่ให้เป็นแผ่นดินอีก เปรียบกับบุรุษถือเอาคบเพลิงหญ้ามาเผาแม่น้ำคงคา หวังจะให้เดือดพล่านซึ่งเป็นฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าโจรผู้คอยหาช่อง พึงเลื่อยอวัยวะ น้อยใหญ่ของใคร ด้วยเลื่อยมีด้ามสองข้าง ผู้ใดมีใจประทุษร้ายในโจรนั้น ผู้นั้นชื่อว่าไม่ทำตามคำสอนของเรา เพราะเหตุที่มีใจประทุษร้ายต่อโจรนั้น ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนั้น เธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักเป็นผู้มีจิตอันดูเกื้อกูล มีจิตประกอบด้วยเมตตาไม่มีโทสะในภายในอยู่ จักมีจิตสหรคตด้วยเมตตาแผ่ไปยังบุคคลนั้น และจะมีจิตสหรคตด้วยเมตตาอันเป็นจิตไพบูลย์ ใหญ่หลวง ไม่มีประมาณ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แผ่ไปสู่โลกถึงที่สุด ทุกทิศทุกทาง มีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์ แล้วแลอยู่ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย เธอพึงกระทำในใจถึงโอวาท อันเปรียบด้วยเลื่อยนี้อยู่เนืองๆเถิด ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอทำในใจถึงโอวาทนั้นอยู่ เธอจะได้เห็นทางแห่งการกล่าวหาเล็ก หรือใหญ่ที่เธออดกลั้นไม่ได้อยู่อีกหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลายจงกระทำในใจถึงโอวาทอันเปรียบด้วยเลื่อยนี้อยู่เป็นประจำเถิด นั่นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล และความสุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนาน อานิสงส์แห่งการปฏิบัติสมาธิแบบต่างๆ ราหุล เธอจงเจริญเมตตาภาวนาเถิด เมื่อเธอเจริญเมตตาภาวนาอยู่ พยาบาทจักละไป ราหุล เธอจงเจริญกรุณาภาวนาเถิด เมื่อเธอเจริญกรุณาภาวนาอยู่ วิหิงสาหรือความเบียดเบียนจักละไป ราหุล เธอจงเจริญมุทิตาภาวนาเถิด เมื่อเธอเจริญมุทิตาภาวนาอยู่ อรติ คือความไม่ยินดีด้วยใครๆจักละไป ราหุล เธอจงเจริญอุเบกขาเถิด เมื่อเธอเจริญอุเบกขาอยู่ ปฏิฆะ คือความหงุดหงิดแห่งจิตจักละไป ราหุล เธอจงเจริญอาสุภภาวนาเถิด เมื่อเธอเจริญอสุภภาวนาอยู่ ราคะจักละไป ราหุล เธอจงเจริญอนิจสัญญาภาวนาเถิด เมื่อเธอเจริญอนิจจสัญญาภาวนาอยู่ อัสสมิมานะคือความสำคัญว่าตัวตนและของตนจะละไป ลักษณะของผู้ที่ง่ายต่อการเข้าสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยธรรมห้าประการ เป็นผู้ไม่ควรเพื่อเข้าถึงสมาธิแล้วแลอยู่ ห้าประการอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ห้าประการคือ ภิกษุในกรณีนี้ เป็นผู้ไม่อดทนต่อรูปทั้งหลาย สอง ไม่อดทนต่อเสียงทั้งหลาย สาม ไม่อดทนต่อกลิ่นทั้งหลาย สี่ ไม่อดทนต่อรสทั้งหลาย ห้า ไม่อดทนต่อโผฏฐัพพะทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยธรรมห้าประการเหล่านี้แล เป็นผู้ไม่ควรเพื่อเข้าถึงสัมมาสมาธิแล้วแลอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยธรรมห้าประการ เป็นผู้ควรเพื่อเข้าถึงสัมมาสมาธิแล้วแลอยู่ ห้าประการอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ห้าประการคือ ภิกษุในกรณีนี้ หนึ่ง เป็นผู้อดทนต่อรูปทั้งหลาย สอง อดทนต่อเสียงทั้งหลาย สาม อดทนต่อกลิ่นทั้งหลาย สี่ อดทนต่อรสทั้งหลาย ห้า อดทนต่อภูตทัพพะทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยธรรมห้าประการเหล่านี้แล เป็นผู้ควรเพื่อเข้าถึงสัมมาสมาธิแล้วแลอยู่ เจริญสมาธิให้ได้อย่างน้อยวันละสามครั้ง ภิกษุทั้งหลาย ชาวร้านตลาดที่ประกอบด้วยองค์สามประการ เป็นผู้ควรเพื่อจะได้ผลกำไรที่ยังไม่ได้ หรือเพื่อทำผลกำไรที่ได้รับอยู่แล้วให้งอกงามออกไป สามประการอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย สามประการคือ ชาวร้านตลาด ในกรณีนี้ย่อมจัดย่อมทำกิจการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้า ย่อมจัดย่อมทำกิจการงานอย่างดีที่สุดในเวลากลางวัน ย่อมจัดย่อมทำกิจกรรมงานดีที่สุดในเวลาเย็น ภิกษุทั้งหลาย ชาวร้านตลาดที่ประกอบด้วยองค์สามประการเหล่านี้แล เป็นผู้ควรเพื่อจะได้ผลกำไรที่ยังไม่ได้ หรือเพื่อทำผลกำไรที่ได้รับอยู่แล้วให้งอกงามออกไปนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุที่ประกอบด้วยธรรมสามประการ เป็นผู้ควรเพื่อจะบรรลุกุศลธรรมที่ยังไม่บรรลุ หรือเพื่อทำกุศลธรรมที่บรรลุแล้วให้งอกงามยิ่งขึ้นไป สามประการอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย สามประการคือ ภิกษุในกรณีนี้ ย่อมกำหนดสมาธินิมิตโดยเอื้อเฟื้อในเวลาเช้า ย่อมกำหนดสมาธินิมิตโดยเอื้อเฟื้อในเวลากลางวัน ย่อมกำหนดสมาธินิมิตโดยเอื้อเฟื้อในเวลาเย็น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยธรรมสามประการเหล่านี้แล ย่อมเป็นผู้ควรเพื่อจะบรรลุกุศลธรรมที่ยังไม่บรรลุ หรือเพื่อทำกุศลธรรมที่บรรลุแล้วให้งอกงามยิ่งขึ้นไป